ตอนที่1 0 3 5วิ่งอย่างดูเดือดบนถนนสู่ความตายจัดพิมพ์โดยบิกศาสตราจารย์อัมบริตต้องการพบคุณเซดริกเพิ่งเลิกเรียนและกำลังจะไปทานอาหารกลางวันแต่ฟิวก็หยุดอยู่ที่ห้องโถงอัมบริตต้องการอะไรจากเซริกเพื่อนของเซริกหลายคนจ้องมองไปที่ฟิวตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าการตกเป็นเป้าหมายของอัมบริตจะไม่ทำอะไรที่ดีเลยตามฉันมา ฟิลเพิกเฉยต่อสายตาที่ไร้ความกรุณาจากคนอื่นๆและพาเซดริกไปที่ห้องทำงานของอัมบริตเซดริกหันไปมองเพื่อนของเขายักไหล่แล้วเดินตามฟิลออกจากห้องโถงไอ้ทางโคกเราต้องทำยังไงแม้ว่าพวกเขาจะพูดเช่นนั้นและรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเซดริกให้พ้นจากปัญหาแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรเลยบางทีพวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบางทีพวกเขาอาจไม่กล้าทำอะไรเลย เมื่อเขาเดินไปที่ประตูห้องทำงานของอัมบริตสีหน้าของเซดริกยังคงสงบนิ่งเขาคาดหวังมานานแล้วว่าวันนี้จะมาถึงหลังจากที่ฟิลเคาะประตูเบาๆสามครั้งเขาก็เดินเข้าไปทางประตูที่เปิดโดยอีกฝ่ายอัมบริตนั่งบนเก้าอี้หลังโตเธอสงสัยว่าเธอกำลังเขียนอะไรหลังจากที่เซดริกเดินเข้ามาเธอก็วางปากกาลงมองขึ้นไปที่เซดริกยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอยกมือขึ้นและชี้ไปที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามแล้วพูดว่านั่งลงคุณเซดริก เซริกมองไปรอบๆห้องทำงานของอัมบริตอย่างลับๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ที่นี่ห้องทำงานเต็มไปด้วยการตกแต่งสีชมพูที่ไม่เข้ากับอายุของอัมบริตเลยและถาดใส่แมวต่างๆก็ถูกจัดวางบนชั้นวางในสไตล์เด็กผู้หญิงมากๆอย่างไรก็ตามเจ้าของสำนักงานเป็นแม่มดแก่จูจูเซริกก็เข้าใจว่าทำไมอัมบริตถึงชอบพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมของหญิงสาวปรากฏว่าอีกฝ่ายก็มีหัวใจของหญิงสาวอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามการคิดถึงอายุปัจจุบันของอัมบริดทำให้เขารู้สึกไม่สบายจริงๆบนผนังด้านหลังโต๊ะมีสลักเกลียวเหล็กหนาและแข็งแรงตอกอยู่ไม้กวาดบินสามอันผูกอยู่กับสลักเกลียวเหล็กด้วยโซ่เหล็กและล็อกไวเซริกรู้ทันทีว่าเป็นไฟโบของพอตเตอร์และสองพี่น้องวีสลีย์ก็คว้าห้าดาวได้ต้องขอบคุณอัมบรที่ช่วยเหลือฮัฟเฟอร์พับอาจจะชนะได้อีกครั้งในเกมหน้าอย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์คุณต้องการอะไรจากฉันเซนริกถามโดยตรงหลังจากปรับสีหน้าของเขาแล้วฉันได้ยินข่าวลือมาบ้างเมื่อเร็วๆนี้และอยากคุยกับคุณเกี่ยวกับอะไรบางอย่างอัมบริดจ้องไปที่เซนริกด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตามปกติว่าแต่คุณอยากดื่มอะไรไหมอะไรนะหัวใจของเซนริกกระตุกกูบและคิดกับตัวเองว่าเขาอยู่ที่นี่อีกแล้วจริงๆหรือ คุณอยากดื่มอะไรคุณดิกอรี่รอยยิ้มบนใบหน้าของอัมบริตยิ่งสดใสขึ้นชากาแฟน้ำฟักทองงั้นมาดื่มชานมกันเถอะเซนริกพูดอย่างไม่ลังเลเมื่อได้ยินคำตอบดังกล่าวอัมบริตก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยด้วยเหตุผลบางประการแต่เธอยังคงโบกไม้กายสิทธิ์และเสกชานมร้อนให้เซนริก เซดริกจ้องมองชานมตรงหน้าโดยรู้ว่าเขาคงจะหนีไม่พ้นจึงหยิบชานมขึ้นมาจิบแล้วพูดด้วยสีหน้าแข็งทื่อรสชาติของชานมถ้วยนี้ช่างหอมจริงๆยากที่จะอธิบายอะไรอัมบริดไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยแม้แต่น้อยเซดริกวางถ้วยชาที่เขาดื่มลงและเริ่มแสดงชานมแก้วนี้รสชาติแย่มากและทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อย อัมริดเลิกคิ้วเล็กน้อยเหลือบมองชานมที่ดื่มไปแล้วบางส่วนมองเซริกด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวแต่เป็นมิตรแล้วถามว่าฉันได้ยินมาว่าคู่มือป้องกันตัวเองอยู่ตรงที่ที่คุณอยู่คู่มือป้องกันตัวเซริกพูดอย่างใจเย็นฉันเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งใบหน้าของอัมริดเข้มขึ้นใช่ครั้งหนึ่งฉันเห็นหนังสือเล่มนั้นบนโต๊ะในห้องสมุด และนำมันกลับมาหลังจากอ่านแล้วเซริกอธิบายอย่างไม่ใส่ใจนี่เป็นกฎส่วนตัวของทุกคนเพียงเพื่ออย่าให้อัมบริตรู้ว่าใครหยิบหนังสือเล่มนี้ไปใครเป็นคนคิดกฎขึ้นมาอัมบริตดูไม่พอใจอย่างมากฉันไม่รู้เซริกพูดพร้อมกับสายหัวตอนนี้คุณไม่รู้ว่าหนังสืออยู่ที่ไหนใบหน้าของอัมบริตยิ่งเข้มขึ้นไม่รู้สิคนหยิบหนังสือเท่านั้นที่รู้ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งอัมบริตถามอีกครั้งคุณเซริคคุณรู้จักกองทัพดัมเบิลดอร์มากแค่ไหนฉันรู้มาบ้างแล้วมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์ที่เผยแพร่ในโรงเรียนฮอกวอตส์เซริกมองไปที่อัมบริตและพูดต่อบางคนบอกว่ากองทัพดัมเบิลดอร์เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยกลุ่มต่อต้านคังคกจุดประสงค์คือเพื่อขับไล่อัมบริตออกจากโรงเรียนรอยยิ้มบนใบหน้าของอัมบริตหายไปอย่างสิ้นเชิง คำพูดของเซริกเมื่อสักครู่นี้ถือเป็นการดูถูกเธออย่างไม่ต้องสงสยัยแต่เธอเกโกรธไม่ได้เพราะเซดริกที่ดื่มเวอริทาเซรัมเพียงแต่บอกความจริงเท่านั้นบางคนบอกว่าดัมเบิลดอร์สอาร์มี่เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยดัมเบิลดอรองค์กรนี้กำลังรับสมัครนักเรียนฮอกวอตส์และสอนวิธีใช้เวทมนต์ในการต่อสู้ จุดประสงค์คือเพื่อโค่นลมรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนตร์ฝัดคนปัจจุบันกดทุกคนบอกว่าดัมเบิลดอมีสำนักงานใหญ่ของเขาที่ไหนซักแห่งในป่าต้องห้ามแต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดมีนักเรียนคนไหนเข้าร่วมบ้างไหมอัมบริดบอกเป็นเนยๆยกตัวอย่างพอตเตอร์ไม้เซนริกสายหัวแล้วพูดว่าทุกคนคิดว่านั่นเป็นข่าวลือไปเถอะอัมบริดพูดอย่างไม่แสดงอารมณ์ บางคนบอกว่าจริงๆแล้วกองทัพดัมเบิลดอเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นโดยสมัครใจโดยนักเรียนเพราะสิ่งที่อัมบริตศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดสอนนั้นแย่มากนักเรียนเหล่านั้นที่ต้องการได้รับผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมในการสอบที่สำคัญครั้งถัดไปพวกเขาทั้งหมดเข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวหลังจากนั้นอีกและกล่าวกันว่าเรียกว่าสมาคมกาลาโหมคุณคิดว่านี่เกี่ยวข้องกับ Anderson, อัลเบิร์ตแอนเดอร์สันอัมบริตขัดจังหวะอีกครั้ง ไม่สำคัญหรอกเอาลเบิร์ตยุ่งมากครั้งสุดท้ายที่ฉันถามเขาเกี่ยวกับคู่มือการป้องกันตัวเขาปฏิเสธเซดริกส่ายหัวเขายุ่งอยู่กับอะไรอัมบริตถามอย่างระแวดระวังการสําเร็จการศึกษากําลังจะเริ่มต้นขึ้นและเอาเบิร์ตกําลังใช้เวลาอ่านหนังสือบางเล่มในพื้นที่ห่วงห้ามเซดริกพูดอย่างใจเย็นเขาสามารถยืมหนังสือเล่มใดก็ได้ในพื้นที่ห่วงห้ามใครให้อำนาจ อาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์เซริกเงียบไปหลังจากที่เขาพูดจบคุณสามารถไปได้อัมบริตมองเซริกขึ้นขึ้นลงลงและหลังจากแน่ใจว่าเธอไม่สามารถถามอะไรได้อีกเธอก็ปล่อยเขาออกไปเมื่อมองดูประตูที่ปิดอยู่อีกครั้งอัมบริตขมวดคิ้วสัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่าเซริกอาจจะโกหกแต่อัมบริตไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอีกฝ่ายกำลังนอนอยู่ที่ไหน มีอะไรผิดปกติกับเวอริทาเซรัมหรือไม่อัมบริตจ้องไปที่ชานมครึ่งถ้วยแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อยในที่สุดเธอก็โทรหาเอลประจําบ้านและขอให้เธอดื่มชานมครึ่งถ้วยที่เติมเวอริทาเซรัมจากนั้นเธอก็ถามคําถามสองสามข้อกับเอลประจําบ้านและตรวจสอบให้แน่ใจว่าเวอริทาเซรัมนั้นได้ผลจริงก่อนที่จะปล่อยให้เอลประจําบ้านออกไปฉันกังวลเกินไปหรือเปล่าอัมบรตพ,พึมพำ หากเอาเบิร์ตอยู่ที่นี่เขาจะบ่นอย่างแน่นอนเกี่ยวกับทักษะการปรุงยาของอัมบริตแต่เขาไม่รู้ว่าเวอริทาเซรัมก็มียาแก้พิษด้วยแน่นอนอาจเป็นไปได้เช่นกันที่อัมบริตไม่คิดว่าเซริกจะเตรียมยาแก้พิษไว้ล่วงหน้าและอมไว้ใต้จมูกของเธออย่างเงียบๆเซริกใช้ยาแก้พิษบนท้องถนนจริงๆต้องขอบคุณวิธีเก็บรักษานาำ้ำอมฤตที่แพร่หลายของออาเบิร์ต ข่าวที่ว่าเซดริกถูกเรียกตัวไปที่ห้องทำงานของอัมฤริตในไม่ชาก็แพร่กระจายไปทั่วปราสาทฮอกวอตส์และเหตุการณ์นี้กระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจในหมู่นักเรียนฮัฟเฟิลพับทันทีหากอัเบิร์ตเป็นใบหน้าของบ้านกริฟฟินดอร์เซดริกก็คือใบหน้าของฮัฟเฟิลพับสิ่งที่อัมฤริตทำย่อมเป็นการตบหน้าบ้านฮัฟเฟิลพับอย่างไม่ต้องสงสยัย เธอไมโอนี่สะดุ้งกับข่าวนี้และเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากที่เธอแน่ใจว่าเซดริกไม่ได้เป็นต้นเหตุของคำสาปที่เธอใส่ไว้ในรายชื่อคุณทำแบบนั้นได้ยังไงแฮร์รี่ถามอย่างไม่ใส่ใจความสัมพันธ์ของแฮร์รี่กับเซดริกไม่ค่อยดีนักเนื่องจากเขาแอบรักโชชางอย่างไรก็ตามหลังจากรับประทานยาระงับประสาทแล้วเขายังสามารถรักษาความสงบที่ชัดเจนได้ ยาแก้พิษของเวอริทาเซรัมเซดริกยังคงมีน้ำหนักมากในหมู่สมาชิกดาอย่างน้อยนักเรียนฮัฟเฟอร์พับทุกคนก็เห็นด้วยกับเขาในช่วงฝึกซ้อมเมื่อทีมถูกแยกออกจากกัน นอกจากแฮร์รี่เซดริกและพี่น้องวิสลีย์ยังจะช่วยนำทางผู้คนตามลำดับเพื่อเร่งประสิทธิภาพในการเรียนรู้คาถาของทุกคนมิฉะนั้นจะเป็นการยากที่จะเรียนรู้เนื้อหาของคู่มือการป้องกันตัวเองในช่วงเวลาสั้นๆและให้การฝึกอบรมที่เพียงพอแก่ทุกคนยาแก้พิษเวอริทาซีรัมเพอร์ไมโอนี่ถามด้วยสายตาเบิกกว้างคุณช่วยทำยาแก้พิษเวอริทาซีรัมได้ไหม ไม่แน่นอนเอลเบิร์ตเป็นผู้ให้ยาแก้พิษแก่ทันเซนริกใส่หัวแล้วพูดว่าอย่าคาดหวังมากเกินไปเขาเหลือยาแก้พิษเวอริทาเซรัมเหลือไม่มากแล้วหากทดใช้เวอริทาเซรัมกับสมาธิกคนอื่นยังคงมีความเสี่ยงต่อการสัมผัสเซนริกเล่าข้อเสนอสองในสาข้อสั้นๆที่เอลเบิร์ตมอบให้เขา อันแรกน่าเชื่อถือกว่าเราไม่สามารถแจกจ่ายยาแก้พิษให้กับเวอริทาเซรามให้กับทุกคนได้สำหรับคำสาปแห่งการลืมเลือนถ้าคุณไม่เก่งจะเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ใช้ยาตามอำเภอใจเฮอร์ไมโอนี่พูดทันทีเง้นก็แค่หาโอกาสทวงเวลาเสริมกำลังและสร้างปัญหาให้คนอื่นคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคุณอาจต้องไปหาเฟรดและจอร์ดพวกเขาเก่งกว่านี้แฮร์รี่เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของเฮอร์ไมโอนี่เริ่มปาร์ตี้ต่อไปให้เร็วที่สุด ทุกคนต้องระวังให้มากกว่านี้เป็นการดีที่สุดที่จะเปิดเผยข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้เวริทาเซรัมของอัมบริดกับนักเรียนเฮอร์ไมโอนี่กล่าวเสริมฉันคิดว่าคางคกกำลังมองหาความตายและจริงๆแล้วเขากล้าใช้เวริทาเซรัมเพื่อทรมานนักเรียนของฮอกวอตส์ระหว่างชั้นเรียนยาสมุนไพรจอใช้เวลาบอกข่าวกับอัลเบิร์ตจริงเหรอชาน่าเบิกตากว้าง ไม่นานมานี้คังคกเรียกเซนริกให้ดื่มชาในสำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดจอดลดเสียงลงและพูดว่าตอนนี้ทุกคนกังวลว่าจะถูกเรียกให้ดื่มชาโดยคังคกนัมเบิรดอรไม่สนใจเรื่องแบบนี้เหรอซานนาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคังคกถึงกล้าไร้ย่างอายขนาดนี้ไม่มีหลักฐานหลักฐานโลกของผู้ใหญ่นั้นโหดร้ายกว่าที่คุณคิด เป็นเรื่องปกติที่จะใช้วิธีการใดๆเพื่อบรรลุเป้าหมายพูดตามตรงหากจำเป็นฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอจะใช้คำสาปเคอร์ซิเอทัสเพื่อทรมานนักเรียนเอาเบิร์ดพูดช้าๆทำงานกับต้นไม้ที่คุณมีอยู่ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีปโปรดทราบจงเร่งดำเนินการเอาเบิดเกือบจะเสร็จแล้วศาสตราจารย์สเปราเตือนเขาขณะที่เขาเดินผ่านคังคกยังสามารถใช้คำสาปเคอร์ซิเอทัสได้หรือไม่จอร์ดแสดงความสงสัย คนใจร้ายมักจะใช้คำสาปเคอร์ซีเอทัสซ,ซึ่งเป็นแหล่งพลังของมนต์ดำส่วนใหญ่เอาเบิ์ดหยิบลูกบอลสีน้ำตาลเล็กๆล,ลงมาจากต้นไม้สิ่งนี้เรียกว่าผลไม้ระเบิดซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์และพืชธรรมดามากต้องเก็บก่อนจะโตเต็มที่กัม,มี่ที่ระเบิดได้ในฮันนี่ดุ๊กแคนดี้ช็อปมีสารสกัดผลไม้ระเบิดจำนวนเล็กน้อยเติมเข้าไป ฉันคิดว่าเธอควรเข้าโรงพยาบาลเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่สะดวกสบายจอร์ดมองไปที่เอาเบิร์ตหวังว่าอีกฝ่ายจะให้คำแนะนำแก่พวกเขาบ้างคาถาบางอย่างไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ไม่เช่นนั้นเอฟเฟกต์จะไม่ดีนะกอาเบิร์ตคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าแน่นอนยาบางชนิดก็อาจมีเอฟเฟกต์คล้ายกันได้เช่นกัน เป็นความคิดที่ดีจอดพูดโดยไม่ได้คิดอะไรก็ไม่น่าแปลกใจที่มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคุณจะทำแบบนั้นจริงๆเหรือซันน่าพบว่ามันยากที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ฮอกวอตส์ Hogwarts ไม่ใช่บ้านที่อบอุ่นสำหรับทุกคนอีกต่อไปเธอรู้สึกว่าผู้คนทั่วโลกกลายเป็นบ้าไปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างอัมบรตกับนักเรียนแย่มากจนพวกเขาต้องการจะฆ่ากันเอง ใครบอกว่ายุคแข่งความโกลาหลกำลังจะมาถึงยุคแข่งความโกลาหลเหรอดูเหมือนว่าเราจะไม่โชคดีนักฉันน่าหยุดอยู่หน้าห้องโถงและมองดูนักเรียนที่มารวมตัวกันหน้ากำแพงประกาศด้วยสีหน้ารังเกียจอย่างไม่ต้องสงสยัยเราโชคดีมากจริงๆอย่างน้อยเราก็สำเร็จการศึกษาจากฮอกวอตส์ได้ทันเวลา เอาเบิร์ดมองดูคำสั่งการศึกษาบนกระดานข่าวแล้วพูดติดตลกด้วยรอยยิ้มตอนนี้ถ้าใครลอกเลียนแบบคำสั่งการศึกษาพวกเขาจะถูกฆ่าแน่นอนฉันบ้าอัมบริดวางแผนที่จะจัดตั้งทีมปฏิบัติการเพื่อรักษาเสถียรภาพของฮอกวอตส์และหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มันน่าขยะแขยงลีจอแดนปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนเลยและพูดด้วยความรังเกียจฉันกล้าพูดเลยว่าสิ่งที่เรียกว่าทีมแอคชั่นล้วนเป็นนักเรียนของสลิทีรินเฮาและคังคกก็ลืมไปว่าเขามาจากบ้านเรเวนคลอเธอได้ขอให้นักเรียนของบ้านเรเวนคลอถูกไล่ออกแล้วเอาเบิร์เตือนด้วยความกรุณาเขาไม่แปลกใจกับการกระทำของคังคกที่ผู้ใหญ่ให้ความสนใจกับข้อดีและข้อเสียมากกว่าเธอต้องถูกลงโทษ ระหว่างทางกลับห้องนั่งเล่นจูจูจอร์ดก็พูดว่าถ้าคางคกไม่ถูกลงโทษเธอจะก็แค่ใช้ประโยชน์จากมันเท่านั้นคุณมีแผนอะไร